สวัสดีครับ กลับมากับผมแล้วนะครับ Elendi นะวันนี้ก็อยู่ในเกมของ Killing Floor สอง นะ ก็ จากวิวเที่ยวแล้วก็รอดในด่านของเอ่อเขาเรียกด่านอะไรนะเอาโพสไปนะ โอเควันนี้จะอยู่ในด่านแก้มือในด่านอ่า Black Forest นะ ซึ่งในโหมด Suicidal นะ รอดไม่รอดไม่รู้นะ แต่จะเล่นก่อนนะ <laughs> โอเคสันเดิมนะ Gunslinger นะ โอเคเริ่มแล้วฮะ รู้สึกว่าผมวิ่งเร็วแปลกๆนะ ผมคิดไปเองป่ะเนี่ย ไม่รู้นะ
Look alive, Death's paying us a visit. He shoots, he kills. And that's just the first course.
โอเค คือกระตุกนิดนึงนะ เป็นไรนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ
Strengthen their numbers. There are plenty left.
เนี่ย
Didn't like that, did you?
มันข้ามมาเลยเหรอ
Ding! Loads more where that came from.
โอเค ผมโดน damage แต่ต้นเกมเลย
Right, here comes cash on legs.
โอเคผมว่าผมว่า ผมผม
Just clean it off!
ผมเป็นคนตาย wave หนึ่งนะ โอเคยังโดน debuff อยู่นะหายแล้ว
He shoots, he kills!
โอเค
You know me now, don't you?
โอ้วิ่งมาเลยอะ
Look alive, Death's paying us a visit.
ถอยก่อนแล้วกันนะ
Come on, get in.
โอ้ชิ ไม่ดีอะ
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you.
โอเค รอเหลือแค่สามตัว
Just picking them off.
ต้นไม้หักเลย
Perfect.
เรียบร้อยนะ ผ่านนะ
Pod is open again. Let's get you restocked.
โอเคมาต่อเรื่องสองเลยฮะ <coughs> น่าจะอ๋อมีฮัทมานะเวฟนี้ นะ
Time's up. Go kill some Zeds.
ก็ไม่น่าจะยากนะ ถ้าผมไม่พลาดนะ วันนี้ด่านนี้ก็ผ่านไปเวฟหลังๆนะครับมันจะมืดนะฮะ
Right, here comes cash on legs.
ก็เป็นด่านกลางๆนะไม่มืดมากเกินไปนะ
Like that, did you?
แต่ก็ต้องระวังอยู่ดีนะ
He shoots, he kills!
มันติดตัวนี้แหละเวลายิงกระสุนไม่ทะลุนะ
A solid start, but many Zeds remain.
Please, sir, can I do another?
ปืนสั้นไปยิงก่อนก็ได้นะทริคนี้ใช้ได้ทุกใช้ได้ตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะปืนสั้นนะ มันก็ล้มตัวเล็กได้นะฮะ
That's just the first call.
โอ้ชิดโดนเต็มๆเลยเหรอ โอ้ ตอนนี้ท่าทางจะหนักแน่
You're done. Sod off.
หลบก่อนนะ
Load, you bastard, load!
มัน เริ่มตีวงล้อมเรานะ
And the Boston Navy takes round one! Happiness is, as they say. Ugh!
ยิงมาก่อนเลยฮะ <laughs> โอเค benefit ของ damage ตอนนี้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือลงลงเนี่ยแหละฮะยิงโดนไม่โดนนะตามอารมณ์นะ
Just picking them off.
ยิงแม่นมากอะยิงโดนเพื่อนมันนะ
Nearly cleared this batch out.
ถ้าทางจะเจ็บ หน้าดูนะ
Nice work. We can reopen the trader pod soon.
ช่างมันนะไม่เป็นไรนะ benefit ผมว่าสแปมเก็บ spam stack เยอะๆตอนตัวใหญ่มาก็พอจะคุ้มนะ มันก็ตามอารมณ์นะ ฝึกไว้นะยิงหัวเรื่อยๆนะ แต่มันก็แม่นนะ โอเค
Happiness is, as they say.
กลิ้งทำไมอะ
Roll.
<laughs>
Come see me. The pod's safely open.
ไปแล้ว ลอยเลย โอเค
Nicely done.
โอเคมาต่อใน wave ต่อไปนะ อันนี้ wave ที่สามนะ
Get back!
แล้วรอบนี้ผมจะลองเล่นปืน
Pod's closed.
อะไรแปลกๆดูนะคิดๆไปเรื่อยๆอะ
Go make a difference.
They come, party time. That's just the first call.
ต้องระวังนะฮะ ตัวมันเล็กบางทีมันมากับพวกซึมมากับเอ ลอยลอยมากับน้ำก็มีนะ เพราะตัวมันเล็กนะฮะ เห็นไหมฮะ บางทีเราก็มองไม่เห็นนะพอไปส่องไฟฉายบางทีก็ไม่เห็นนะ พอส่องไฟฉายไปก็จะเห็นความแตกต่างนิดนึงนะทำให้เรารู้นะว่ามันเป็น Stalker
And the Boston
โดยรวมก็เป็นตัวค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะ
Got a cloak Zed, careful.
แล้วฟังจาก dialogue พูดก็ได้นะมันจะรู้อยู่นะว่ามีตัวมานะ
A decent beginning.
ช่วยได้นะถ้าเราฟังเสียงตัวละครนะ
Let's call that your warm-up.
That's just the first call.
มาแล้วเดินต่อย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 มาอย่างเงี้ยนะเห็นไหมฮะ
He's uncloaked.
สองตัวนะ
He shoots, he kills.
โดนข้างหลังเหรอฮะ เห็นไหมฮะถ้ามันโดนก็จะหนักงี้แหละ ฉะนั้นก็เลี่ยงฮะ อย่าโดนเลยดีที่สุดนะ
Don't mind if I do.
โอเคฮะหาที่ save ก่อนแล้วกันนะ
The bastard's almost history!
ส่วน มุม
Down they go!
แคบๆนี้ค่อนข้างอันตรายนะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะเพราะผมเคยอย่างที่เคยเห็นนะเคยตายตรงนี้มาแล้วทีหนึ่งนะ เพราะงั้นพยายามสู้ที่กว้างไว้นะ
The Believe Zed's paying us a visit.
การที่เราเล่นแคมป์กันก็ก็ช่วยกันได้นะแต่ว่าอันนี้เล่นคนเดียวนะ
Just picking them off.
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you.
Earplug time! Siren! Sod off!
โอเคเดี๋ยวตัวเดียวแล้ว โอเคผ่านนะ
Perfect. Pod is open again. Let's get you restocked.
โอเคเรามาต่อกันในเวฟต่อไปเลยนะ เวฟที่สี่นะ
Time's up.
แม้พระอาทิตย์เริ่ม ตกดินนะเริ่มมืดลงนะมืดลงเรื่อยๆนะ
Go kill some Zeds.
แล้วมันก็แห่มาแล้ว
Wow, so
โอ้ผมลงทุนขนาดนั้นแล้ว โอเค
Down they go.
ชุดแรกยังไม่ค่อยยากนะ หัวใจเย็นๆนะ
Something cloaked is sniffing around.
มาแล้วมันมาเลยฮะมาก็ประชิดตัวเราเลยฮะ
Ooh, that's nice.
ระวังนะเซฟก่อนแล้วกันนะ
We've got a cloaked Zed. Careful. He shoots, he kills.
ไม่โดนเลยฮะ เดี๋ยวเขาข้างเร็วนะยิ่งหมดสูงยิ่งยิ่งเร็วนะอย่างที่รู้รู้รู้กันนะ ฉะนั้นแล้วก็ <laughs> ฟังเสียงดีๆฮะ เห็นไหมมันจะวิ่งจะวิ่งค่อนข้าง เร็วมากเลยนะ
Think of this lot as overtime.
แล้วถ้าพูดถึงโหมด Hell on Earth นี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะเร็วมากนะ การยิงของเราอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะเพราะว่ามัน วิ่งเร็วนะ
Like that, did you?
Also stand, but many Zeds remain.
ระวังนะแบบนี้อันตรายมากนะ
<sighs> Don't mind if I do.
เลี่ยงฮะเลี่ยงสู้ที่แคบนะ สู้ที่โล่งไว้ฮะ แล้วก็จัดอันดับเวลายิงเอานะช่วยได้เยอะฮะ แม้มันมาหลังเห็น ไหมนี่ก็มีตัวข้าง
Here they come, party time!
หน้าฮะ ตามคอนเซ็ปต์ของโปรแกรมมันนะนี่ก็ต่อหน้าต่อตาผมเลยฮะอะไรจะขนาดนั้นนะ
Damn it, Frosty, move! Down they go! Frosty got your attention, eh?
เนี่ย เราใกล้อัพแล้วนะ
Ooh, that's nice. Hello!
โอเค โอ้เห็นไห
Down! Too easy. Come on, get in! Shit!
โอ้โหวิ่งเร็วมากนะ เออไขกระจายนะด่านนี้
Sod off!
Excellent. That's nearly all of them.
โอเค
Bloody death! Ah,
อ๋อเจ็บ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 
Damn it, my ears!
โอเค
He got your attention, eh?
ข้างหลังมา วิ่งค่อนข้างเร็วนะสายนี้นะ Gunslinger เป็นอาชีพที่วิ่งเร็วแล้วนะฮะพอๆกับน่าจะเท่าๆกับ Berserker มั้ง จากโบนัสที่ได้นะ ค่อนข้างไม่เลิกนะ
What are we hunting now? Caveman, then?
No. Come see me. The pod's safely open. Nicely done.
โอเคเอาต่อไปต่อมานะ
Break time's over.
เวลที่ห้านะสี่สิบห้าตัวนะ
Get back to work. More Zeds inbound.
Happiness is, as they say. Didn't like that, did you?
ใครอัพมานิดเดียวจะสิบเจ็ดแล้ว สังเกตมาเว็บนี้นะ มืดแล้ว อาทิตย์ตกดินแล้วหรืออาจจะหมอกบังก็ได้นะ ก็ไม่รู้สินะ
Just picking them off.
โอ้โหหลบได้ด้วยเหรอ
And the Bostonator takes round one. He shoots, he kills.
Really? Let's call that your warm-up.
โอ้ช เดี๋ยววิ่งไปก่อนสักพักนะ ตอนนี้ทางมุมไม่ค่อยดีนะ
Right, here comes cash on leg.
ครับแล้วสิบเจ็ดแล้วนะ แค่ไม่กี่เวลฮะแปดเลเวลฮะเวลเต็มนะ
Didn't like that, did you?
เล่นมากันมาหลายวิดีโอนะเจ็ดแล้วนะตอนนี้
Watch it, siren! Down they go.
Probably got a cloaked Zed here. That's just the first call. Damn it, Frosty, move! Ah. Ah, don't mind if I do. You got cloaked Zed, careful. Frosty got your attention, eh? Just picking them off.
โอเคเรียบร้อยนะ มาอีกตัวหนึ่งอะ ขวาเสียงเหมือนเสียงกระซิบกระซิบนะ ไม่ใช่กันแล้วไป นะแต่เองข้างล่างทางขวานะ
Frosty's on a rampage! Probably got a cloaked Zed here.
มันมานะที่ของมันมันก็มานะพี่สเก็ตของเราอะ
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you.
We've got a siren! Something cloaked is sniffing around. Ah!
โอ้มีโดนแล้ว
Come on! We've got a cloaked Zed, careful! You know me now, don't you? Something cloaked is sniffing around here. Happiness is, as they say.
นะเหลือไม่กี่ตัวแล้วนะ
Can't hear anything! That's just the first call.
เชี่ยเออ
Careful, Drake!
วิ่งหนีไปเรื่อยน่าจะตีไม่โดนนะ
Come on, get in!
คิดว่านะ ไปได้อย่างตัวนี้ มันไม่ใช่เป็ดเปล่านะที่มันจะวิ่งไล่ที่มันจะวิ่งช้ากระโดดช้าได้นะ การโจมตีของมันจะอยู่เฉยๆแล้วตีเรานะเพราะฉะนั้นการสู้กับสเก็ตค่อนข้างจะง่ายนะถ้าจับจุดได้นะ
Drake!
Perfect. Pod is open again. Let's get you restocked.
โอเค มาเปลี่ยนล้อสักนิดนึงนะฮะ
That's nice.
จะเปลี่ยนนิดนึงนะลองดูนะว่ามันจะ work หรือเปล่านะหรืออาจจะไม่ work ก็ได้นะ
Bonjour.
มันไม่ใช่ประเด็น
Come and get your tools of trade.
อ่าเรา shotgun นะ ซึ่งจะเป็นตัว เอ็ม โฟร์ นะ เอ็ม โฟร์ Combat นะ shotgun semi-auto นะครับผมซึ่งเราก็จะเน้นใช้ปืน เอ็ม ไนน์ นะในการยิงนะ
More Zeds on the way.
โอเคนะ
Start to wrap things up, as they say.
เซต loadout ประมาณนี้น้ำหนักจะเต็มประมาณนี้นะ
My M four, worth every penny.
โอเคนะอันนี้ใช้ในระยะประชิดนะอันนี้เราเก็บตัวเล็กนะลองดูฮะ
My M four, worth every penny.
ลองดูฮะไม่ลองก็ไม่รู้นะของแบบนี้นะ
Time's almost up.
ถือว่าเป็นการลองผิดลองถูกไปนะ
Vite!
My M four, worth every penny.
Pod's closed. Go make a difference.
โอเค wave ต่อมา wave หกนะ โอเคใช้ปืนสั้นไปฮะ เอ็ม ไนน์ ไปนะ ที่เห็นว่า damage ค่อนข้างเบานะ ต้องค่อนข้างจะสแปมนะ แต่ว่าด้วยด้วยปืนที่มันเบานะอัตราความแม่นยำค่อนข้างสูงนะแล้วก็แรงดีดไม่ค่อยมีนะ ถามว่ายิงง่ายไหมก็ง่ายนะฮะ ระยะขนาดนี้ก็ shotgun มาถังมันเลยฮะ เป็นความซาดิสและดิบเถื่อนนะ เห็นไหมฮะนัดเดียวก็เข้าหัวก็แตกนะ แต่ว่ามันจะไม่ล้มนั่นแค่นั้นเองนะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ
Sort of.
ถ้าเราขี้เกียจ Stalker มากๆก็ชักมันมายิงเลยฮะง่ายฮะ จะได้ไม่เสีย stack ด้วยนะก็ถือว่าคุ้มนะ
Start, but many Zeds remain.
คิดว่านะลองดูก่อนนะ
Damn it, my ear!
แต่ก็ต้องอาศัยสับไปสับมานะปืน
Didn't like that, did you? Whoa, it's got me!
โอ้ชิต เกลียดมาการมาแบบนี้มาก
Sort of. Not dead yet. I'll sort that.
เนี่ย
Loads more where that came from.
ประมาณนี้นะฮะ ต้องลองดู ใช้ก็
Watch out, get close just now.
ชักออกมายิงเลย มันไม่พอก็เอามายิงอีกฮะ นี่ความสะใจล้วนๆ โอเค เราเฟกปลาไม่มาเลย
Nothing but the best.
ถ้าเสียงเพลงหายไปเลยก็ตอนนั้นแหละมาแน่นอนนะ <laughs> คิดว่าต้องมานะ ผมมั่นใจว่ามานะ โอเคแต่ว่ามันกำลังดีลายกำลังแต่งตัวอยู่
You know me now, don't you?
มันมาแล้ว
Nearly cleared this batch out.
โอ้ชิต
Nice work.
ที่มาก็ให้ซุ้มให้เสียงกูหน่อย ฮะ
We can reopen the trader pod soon.
Can't hear anything!
What the fuck
We're full package.
เริ่มราคานะฮะ โอเคมันไม่ตายอะ <laughs> แต่ผม ยิงไม่โดน
Careful, flash pile!
เออเนาะ
Ooh, that's nice.
ผมไปผมปาระเบิดไม่โดนนะ มันก็เลยค่อนข้างจะยืนนานหน่อยนะเมื่อกี้นะ
And the Bossinator takes round one!
He shoots, he kills!
โอเคพี่ตัวแตกฮะโมโหมาจากไหน มา
That's just the first course.
แต่มันก็สับปืนค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะ รู้ทำไมนะ
Earplug time! Siren!
That was the last one.
เรียบร้อยนะ
Get to the indicated pod for resupply.
โอเคฮะก็อย่างที่ว่าฮะทำไมผมถึงใช้สายนี้นะเพราะว่าจะได้เก็บเลเวลด้วย
My M four, worth every penny.
นะ ประเด็นมีแค่นั้นนะเก็บเลเวลฮะพอได้เก็บสาย pure มันก็ได้ damage อยู่นะ damage ก็เพิ่มขึ้นนะถ้าเอา perk เข้ามานะแต่ว่า
Glad you made it back.
ในโหมดยากๆ อย่างนี้ก็
Don't bleed on anything.
เอามาใช้ก็ดีนะ <laughs> ทีนี้ต่อ wave ต่อไปแล้ว wave ที่แปดนะเฟสฟาสองตัวแน่นอนนะ
My M four, worth every...
Time's up. Go kill some Zeds.
ไม่ก็สเกตนะสเกตสองตัวแน่นอนนะ
Time for some worky work.
ว่าคอนเซ็ปต์ของ นี่คือเก็บตัวเล็กได้ฮะสบายแล้วสำหรับปืน เอ็ม ไนน์ เอ เอ เก้า มมนะฮะ เพราะถ้ารำคาญก็ชักขึ้นมายิงเลยนะถ้ามันรำคาญนะ
The full package.
เพราะว่าเราจะไม่เสียด้วยนะ ถึงยิง พลาดก็ไม่เสีย stack นะเพราะว่ามันมัน
Watch it, siren!
apply เฉพาะปืนสาย gunslinger เท่านั้นนะฮะ เพราะปืนอยู่ขึ้นมายิงก็ไม่เสีย benefit นะ ซึ่งก็โอเคฮะ
Not. Now finish the job.
ถ้าเราหมั่นไส้ก็ยิงขึ้นมายิงเลยนะ
Allez.
ก็ระยะการการ reload ก็ของเราปืน shotgun ก็ ไม่ค่อยนานนะซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะ
Like that.
แล้วก็มี perk ตัวนี้ buff ช่วยฮะทำให้เรายิง reload กระสุนค่อนข้างเร็ว
The full package. We've got a cyber. You know me now. I'm bloody dead.
ส่วนเอการมมก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะ สำหรับการเล่นนะ คุ้มทุกบาททุกสตางค์นะ นี่แหละคือปัญหาของผมอะ ก็ตายใช่ไหมเนี่ย เนี่ยคือสวรรค์ของผมเลยฮะลาก่อนนะ พลาดเองอันนี้ <coughs> พลาดนะวิ่งติดกำแพงนะทำให้วิ่งใครไม่ทันนะ ก็ไม่เป็นไรนะก็ <laughs> ก็ถ้าถ้าประมาทก็อย่างนี้แหละฮะเดินไขช้านะฮะไขช้าทิ้งช่วงนะฮะแล้วก็ไปติดที่ไหนที่สักแห่งนะฮะแล้วมันเป็นมุมอับสายตานะฮะโดย logic ของมันทำให้เกิดนะฮะ ก็ถ้าผมวิ่งต่อมันก็จะไม่เกิดนะฮะซึ่งก็พลาดตรงนี้นะฮะซึ่งผมผิดเองนะครับผมซั่วเองนะอันนี้ แล้วก็ต้องอาศัยในการฝึกในระดับหนึ่งนะในการ kiting นะคือต้องจำภูมิประเทศได้นะนี่คือเรื่องสำคัญของการ kiting นะฮะถ้าพลาดก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะเพราะว่ามันติดมุมนะครับผมแล้วเป็นที่รับสายตาด้วยในมุมเมื่อกี้มุมทางขวามันรับไปมุมทางซ้ายมือนะมันเป็นมุมอับพอดีนะทำให้เราไม่เห็นทางซ้ายนะทำให้ monster เกิดต่อหน้าได้นะ ก็ไม่เป็นไรฮะก็ฝึกกันต่อไปนะครับผม ถ้าชอบไหมกดไลค์แล้วกันนะหรือว่าถ้าไม่ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะ อยากติดตามที่นี่ฟอร์สองต่อกับ subscribe ฮะยังไงก็เจอกันในวันถัดไปฮะวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันครับผมสวัสดีครับ